ผู้หญิงจนคนนี้คิดไม่ถึงเลยว่าเธอแค่ใช้กาแฟเพียงหนึ่งแก้วเท่านั้นก็จะได้สามีรวยคนหนึ่งในร้านกาแฟผู้ชายที่อยู่ข้างหน้าเธอหลังจากสั่งเครื่องดื่มแล้วพบว่าเขาลืมเอาเงินมาในขณะที่เขากำลังสับสนโสรยายืนอยู่ข้างหลังและริเริ่มที่จะช่วยเขาจ่ายฝ่ายชายต้องการขอเบอร์เธอเพื่อหาโอกาสขอบคุณเธอแต่หญิงสาวบอกว่าอย่าไปสนใจหลายปีที่ผ่านมานี่เป็นครั้งแรกที่มีคนจ่ายให้เพเขาสนใจในความซื่อสัตย์และความเรียบง่ายของเธอเขารีบไล่ตามเธอไปพบว่าเธอจากไปแล้วเพเป็นทายาทมหาเศรษฐีพันล้านรอบตัวเขาไม่เคยขาดสาวงามแม้ข่าวคราวเตือนใจไม่หยุดแต่ไม่มีใครเข้าตาเขาสักคนเลยคืนนี้เขาเชิญลูกค้าที่เพิ่งเซ็นสัญญาสำเร็จไปที่บาร์เพื่อผ่อนคลายที่คาดไม่ถึงบนเวทีเห็นหญิงสาวที่จ่ายกาแฟให้ตนเมื่อเช้านี้โสรยาก็เห็นเพโชคชะตาอันมหัศจรรย์นี้ทำให้สองคนยิ้มแถมยังทำให้มืออาชีพมาหลายปีอย่างเพมีแสงแห่งความหวังอยู่ในใจแต่ไม่คาดคิดว่าแขกรายใหญ่ที่ทำธุรกิจกับเพเป็นคนเลวเขาเรียกบริกรมาอยากจะจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เพื่อเชิญโสนยามาดื่มเหล้าสักแก้วหลังจากถูกปฏิเสธเขาไม่ยินยอมวิ่งไปหลังเวทีรอให้หญิงสาวออกมาเพราะเมาแล้วจึงอยากพาโสรยาไปโรงแรมเพเห็นท่าไม่ดีจึงวิ่งมาดูเพิ่งเห็นว่าโสนยาถูกลวนลามด้านหนึ่งคือลูกค้ารายใหญ่ของตนด้านหนึ่งคือหญิงสาวแปลกหน้าที่ไม่รู้จักชื่อด้วยซ้ำเขาไม่ลังเลที่จะตีผู้ชายคนนั้นแล้วทิ้งเขาเข้าไปในรถไวโอลินของโสรยามันยังพังเพราะรถที่วิ่งผ่านเธอไม่มีความรู้สึกดีต่อคนรวยตอนนี้รู้แล้วว่าสองคนนี้คือพวกเดียวกันไม่รอให้ผู้ชายอธิบายเธอเอาไวโอลินที่พังออกไปคนเดียวในตอนกลางคืนเพเป็นคนที่แน่วแน่และเยือกเย็นอยู่เสมอนี่เป็นครั้งแรกที่เขากังวลเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งวันต่อมาฟ้าเพิ่งเช้าเพมาที่ร้านกาแฟแต่เช้าเขาได้พบกับโสนยาที่นี่อีกครั้งเขาขอโทษโสนยาอย่างจริงใจหวังว่าเธอจะยกโทษให้เขาได้แต่โสนยาเข้าใจและไม่ถือโทษโกรธเขาและขอบคุณที่เขาออกหน้าช่วยเธอไว้ทำให้เพประหลาดใจอีกครั้งรอจนกว่าหญิงสาวจะออกมาจากร้านเห็นไวโอลินราคาแพงที่เธอไม่เคยกล้าคิดมาก่อนนี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้รับความเคารพจากใครสักคนในใจของเธอก็มีความสุขมากเช่นกันมีวันหนึ่งโสนยารู้เบื้องหลังของเพทางออนไลน์ดูเรื่องราวของธุรกิจและเรื่องรักๆใคร่ๆของเขาทำให้เธอละทิ้งภาพลวงตาที่หลงเหลืออยู่ในใจทันทีสิ่งที่เธอเกลียดที่สุดคือคนหลายใจยิ่งไปกว่านั้นสถานะระหว่างคนทั้งสองยังมีความแตกต่างกันอย่างมากไม่มีผลลัพธ์ระหว่างพวกเขาสองคนอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้เพลงรักผู้หญิงคนนี้มากๆแล้วตอนกลางคืนเขาหาข้ออ้างที่จะไปนั่งที่บาร์แสดงความรักต่อหญิงสาวที่ยืนอยู่บนเวทีรอจนโสนยาเลิกงานเพแสดงความรักกับเธอตรงๆอยากเชิญเธอไปทานอาหารเย็นกับเขาแต่โสนยาเพิ่งรู้ข่าวต่างๆเกี่ยวกับเขาคิดว่าเขามองเธอเป็นคนง่ายๆรอเพเปิดประตูรถเธอนำไวโอลินราคาแพงตัวนั้นโยนเข้าไปในรถหรูใช้การกระทำเพื่อแสดงจุดยืนของตนขอบคุณสำหรับไวโอลินที่คุณให้ฉันแต่คุณคิดมากเกินไปแล้วไม่จำเป็นต้องอธิบายอย่ากำหนดความคิดของคุณกับฉัน
الرجال.
เงินไม่สามารถทำให้ฉันเสียตัวได้ ลาก่อน ลาก่อน เพื่อออกจากผู้ชายคนนี้ วันรุ่งขึ้นเธอขอลาออกที่บาร์เพก็เริ่มการตามจีบเธอ โชคดีที่เพื่อนสนิทของโสนยารู้เรื่องของเธอ จำชายคนนี้ที่ปรากฏตัวในทีวีอยู่เสมอ เพื่อความสุขของเพื่อนสนิท เธอบอกตารางงานทั้งหมดของโสนยาให้เขาฟัง เป็นเพราะชะตากรรมของสองคนยังไม่สิ้นสุด ระหว่างทางเพศโสนยา รถของโสรยาเสียหลัก แม้จะไม่พอใจ แต่เพราะไม่อยากสูญเสียงานที่หายากนี้ หญิงสาวยังคงยอมนั่งรถหรู เมื่อไปที่บาร์เพศชวนโสรยาอีกครั้งโสนยายังคงโกรธและเลือกที่จะปฏิเสธอีกครั้ง แม้ว่าจะกินของว่างในห้องก็ไม่ได้วางแผนที่จะไปสถานที่นัดพบ แต่กาแฟร้อนแก้วหนึ่งเปลี่ยนความคิดของเธอ นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาทั้งสองพบกัน เธอจ่ายค่ากาแฟให้เขา ไม่คาดคิดว่ามหาเศรษฐีคนนี้เอาใจใส่เธอมาก โสนยาก็ค่อยๆคลายปมในใจ เธอไปที่ร้านอาหาร เห็นสาวในใจกำลังเดินมา เพมีความสุขเหมือนเด็กหลังจากนั่งลงโสนยาบอกความสงสัยของตัวเองออกมา และเพก็เล่าข่าวลือรักๆใคร่ๆให้เธอฟัง เขาเป็นคนบ้างานจิตใจทั้งหมดอยู่ที่บริษัท ข่าวแบบนี้เป็นแค่สื่อปลอมๆ เขาสาบานว่าเขาไม่ใช่คนหลายใจ ดูสายตาที่จริงใจของผู้ชายคนนี้ โสนยาเลือกที่จะเชื่อใจเขา ทั้งสองใช้เวลาในค่ำคืนที่ยากจะลืมเลือนร่วมกัน แต่จู่ๆระหว่างทางที่เพพาโสนยากลับบ้าน เจอคนเลวที่ตามโสนยาทั้งวัน เห็นผู้หญิงที่รักถูกรังแกเพไม่สนใจรีบวิ่งไปข้างหน้า ในช่วงที่วุ่นวายเขาถูกแทงโดยคนเลวนั้น เห็นผู้ชายที่เพิ่งได้รับการเปิดใจจากตน ล้มลงกับพื้นเพื่อช่วยตน โสรยารู้สึกกังวลใจมาก คุณอดทนหน่อย เปิดตามองฉันสิ อดทนไว้นะ เพื่อปกป้องสาวจนที่เพิ่งพบกันได้สอง วัน เจ้าของบริษัทแสนล้านถูกคนอื่นแทงได้รับบาดเจ็บในโรงพยาบาลเมื่อแม่รู้เรื่องลูกชายเพราะผู้หญิงยากจนคนนี้เกือบจะสูญเสียชีวิตไป อย่างแรกคือสั่งให้ลูกน้องไล่โสนยาออก ถึงกับขู่ไม่ให้หญิงสาวติดต่อกับลูกชาย ได้รับบาดเจ็บสาหัสในครั้งนี้ เพตื่นเร็วมากทันทีที่เขาลืมตาเขาก็ถามว่าผู้หญิงอยู่กับเขาไปที่ไหน แต่ลูกน้องกลับว่าโสนยาเพราะกลัวจะยุ่งเกี่ยว จึงจากไปอย่างเงียบๆ โชคดีที่เพเชื่อใจโสรยาเสมอมา และเข้าใจนิสัยของแม่ด้วย รู้ว่าเธอจากไปเพราะมีเรื่องยากจะพูด เพื่อไม่ให้โสนยาเดือดร้อนไปมากกว่านี้ เขาวางแผนที่จะรอจนกว่าสุขภาพของเขาจะฟื้นตัว พบโสนยาด้วยตัวเองและถามเหตุผล หลังจากนั้นไม่นาน สุขภาพของเพหายเป็นปกติแล้ว เขาได้พบกับโสนยาผู้ซ่อนตัวจากเขาเสมอ สองคนเมื่อรักกัน แค่มองตาก็สัมผัสได้ถึงความรักอันแรงกล้าจากอีกฝ่าย ฉันเกือบตายเพราะคุณ ถ้าฉันสามารถตายเพื่อคุณได้มันจะเป็นเกียรติของฉัน ตรงกันข้ามต้องขอบคุณเหตุการณ์นี้ มันทำให้เพเพิ่มความตั้งใจ อยากเดินเคียงข้างโสนยา เขาขอแต่งงานอย่างเป็นทางการกับโสนยา ยังอยากพาเธอกลับบ้าน ประกาศความสัมพันธ์ของสองคนกับครอบครัว ระหว่างเพได้รับโทรศัพท์จากแม่ เขาบอกว่าเขาจะเซอร์ไพรส์แม่คืนนี้ รู้ว่าลูกชายกำลังจะกลับบ้าน แม่เพียบจัดการปรากฏว่าแม่เขาก็ตั้งใจหาลูกสาวของนักธุรกิจที่ร่ำรวยในพื้นที่กะว่าเมื่อเพกลับบ้านจะให้ทั้งสองพบกัน เพไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจับมือโสนยาไว้มาอยู่ต่อหน้าทุกคน การกระทำนี้ทำให้แขกรู้สึกอับอายอย่างมาก โกรธและพาลูกสาวสุดที่รักไป สาวจนคนนี้ทำให้เรื่องของแม่เสียอีกครั้ง แม่เพทนไม่ไหวแล้ว เธอเอาความโกรธทั้งหมดเทลงโสรยา ฉันเจอผู้หญิงแบบคุณมามากแล้ว คุณสามารถหลอกลวงลูกชายของฉัน แต่คุณไม่สามารถผ่านฉันได้ บอกว่าคุณต้องการเท่าไหร่ แม่ระวังคำพูดด้วยเธอคือภรรยาในอนาคตของฉัน หากไม่ได้รับความยินยอมจากแม่อย่าฝันว่าจะได้แต่งงานกัน อย่าลืมว่าใครเป็นเจ้าของบ้านนี้ แม้ว่าอีกเพจะพยายามปกป้อง แต่โสนยายังหันหลังเดินจากไป รอให้เพไล่ตาม สาวขึ้นแท็กซี่กลับบ้าน ตามความสามารถของตัวเอง เพหารถที่โสนยานั่งมาได้อย่างรวดเร็ว ยืนอยู่ต่อหน้าหญิงสาวผู้น่าสงสารคนนี้ เพบอกเธอไม่ว่าจะลำบากเพียงใด เขาไม่ทิ้งเธอเช่นกัน คนรักของฉัน ฉันปล่อยมือคุณไปง่ายๆได้ยังไง ฉันยังรักคุณ แต่ฉันไม่สามารถสูญเสียตัวเอง ฉันไม่อยากอยู่ภายใต้การดูถูกของคนอื่นไปวันๆ เพื่อให้โสรยาเชื่อในความจริงใจของตน เขาตัดสินใจรอจนเช้าเพื่อไปจดทะเบียนสมรส โสนยายังเลือกที่จะเชื่อใจผู้ชายคนนี้ ยอมเผชิญชีวิตนี้กับเขาเธอตกลงตามข้อเสนอของเขา ตกดึกเพโทรหาน้องชายที่เขาไว้ใจที่สุด ขอให้เขามาที่นี่เพื่อเป็นพยานในการแต่งงานของเขา เขาถึงกับบอกเขาว่าอย่าบอกเรื่องนี้กับครอบครัวของเขา เช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาไปที่ศาล ต่อหน้าบาทหลวงและสักขีพยาน สองคนกลายเป็นสามีภรรยาอย่างเป็นทางการ แม้จะไม่ใช่งานแต่งงานที่สวยหรู แต่เจ้าสาวก็ยังสัมผัสได้ถึงความรักจากเจ้าบ่าวอย่างเต็มเปี่ยม หลังจากงานแต่งงานเสร็จสิ้น เพบอกให้น้องกลับบ้าน เลือกที่จะบอกแม่ของเขาเกี่ยวกับการแต่งงานของเขา ใช้เวลาหนึ่งคืนในการคิด แม่ของเพตัดสินใจยอมรับเรื่องนี้ เธอโทรหาแม่บ้าน ตัดสินใจออกจากห้องที่เป็นสัญลักษณ์ของสถานะ ให้ลูกชายคนโตและลูกสะใภ้คนโตมาอยู่ หลังจากนั้นไม่นานโสนยามาที่ปราสาทอีกครั้ง แต่คราวนี้ในฐานะเจ้าของในอนาคต เมื่อมาที่นี่เธอรู้สึกประหม่ามาก คนรักของฉัน ฉันเป็นสามีของคุณ ฉันจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ในคำอวยพรของทุกคน โสรยามาที่ห้องยืนยันทายาทแม่ของเพก็หาคนมาแยกเพ ในขณะที่ลูกชายไม่อยู่ที่นี่ เธอพบหญิงสาวที่เธอดูถูก อยากจะสั่งสอนเธอ แม้ว่าคุณจะมีลูกชายของฉัน แต่ฉันเป็นเจ้าของที่นี่ คุณเป็นคนนอกที่นี่ เรามารอดูกัน